สวัสดีค่ะครูตุ๊กนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาเฉลยข้อสอบนายสิบตำรวจค่ะที่สอบไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ แต่ว่าตัวครูเองนะคะไม่ได้ไปสอบเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อสอบเหล่านี้เนี่ยได้มาจากการรวบรวมมาจากคนที่เขาไปสอบมาแล้วก็มาบอกเล่าบอกต่อกันมานะคะ จำช่วยกันจำจำมานะคะ เพราะฉะนั้นข้อสอบ ที่นำมาเฉลยวันนี้เนี่ยอาจจะมีความคลาดเคลื่อนทั้งในเรื่องของตัวโจทย์แล้วก็ตัวช้อยนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะก็เพื่อประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการจะไว้เป็นแนวทางในการสอบครั้งต่อๆไปนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อสอบกันเลยค่ะ ดูข้อแรกก่อนนะคะ ข้อแรกนะคะบอกว่าหม้อหุงข้าวราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าซื้อเงินสดนะคะจะลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วนำไปขายต่อในราคา เก้าร้อย บาท ถามว่าจะได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ดูก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะคะหม้อหม้อหุงข้าวราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นี่คือราคาที่ติดไว้ ถูกไหมคะ ถ้าซื้อเงินสดจะจะได้ลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นหาก่อนค่ะว่าเราซื้อในราคาเท่าไหร่ ถูกไหมคะอ่ะหาก่อนว่าซื้อในราคาเท่าไหร่ เขาบอกว่า ติดไว้ ติดราคาไว้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถูกไหมคะ ลดให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่ซื้อเงินสด ถูกไหมคะ แสดงว่าขายจริงเท่าไหร่คะ ขายจริง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นหาราคาขายเลยค่ะ อ่ะ ขายเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปดสิบ ส่วนร้อย คูณด้วยราคาที่ติดไว้คูณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ตัดทอนค่ะ ศูนย์ตัดศูนย์ ตัดบนตัดล่างนะคะ ศูนย์ตัดศูนย์ ตัดบนตัดล่าง ตอนนี้ตัวส่วนเหลือหนึ่งแล้ว ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เสร็จสิ้นเหลือแค่ตัวเศษคูณกัน แปดคูณกับ เจ็ดสิบห้า แปดคูณห้าเป็น สี่สิบ ใส่ศูนย์ทด สี่ แปด เจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบหก บวกสี่เป็น เอ่อ ห้าสิบสี่ บวกหกเป็น อืม หกสิบ ถูกไหมคะ ห้าสิบ บวกเป็น หกสิบ หกสิบ บาท นี่คือราคาที่เขาขายมาให้หรือที่เราซื้อมา เปลี่ยนเป็นที่เราซื้อดีกว่าเนาะ อ่ะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าซื้อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ อ่ะ ซื้อ อ่ะ อันนี้ก็เป็นซื้อนะคะ อ่ะ แสดงว่าซื้อมา หกร้อย บาท แล้วนำไปขายต่อค่ะ ในราคา เก้าร้อย บาท แสดงว่าได้กำไรเท่าไหร่คะ แสดงว่าได้กำไรเท่าไหร่คะ ขายต่อ เก้าร้อย ก็นำ เก้าร้อย ไปลบด้วย หกร้อย ถูกไหมคะ เหลือ สามร้อย บาทค่ะ นี่คือกำไร สามร้อย บาท แต่เขาถามหาว่าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เราก็นำมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ อ่ะ กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ กำไรเปอร์เซ็นต์ คิดจากไหน คิดจากกำไรหารด้วยต้นทุน ต้นทุนที่ซื้อมาคือ หกร้อย บาท ถูกไหมคะ กำไร สามร้อย บาทแล้วคูณด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ หลังจากนั้นตัดทอน ศูนย์ ตัด ศูนย์ ศูนย์ ตัด ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง เป็น หก แล้ว สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า เป็น สิบ สอง ศูนย์ เป็น ศูนย์ เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับข้อแรกนะคะ ตอบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เห็นไหมคะ